พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ เรามาฟังพยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันนะคะร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปพัดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง แล้วก็ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะได้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะยังคงมีกำลังแรงนะคะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นนะคะบางแห่งค่ะบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็มีกำลังปานกลางค่ะโดยทะเลอันดามันตอนบนนะคะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรก็ขอให้ชาวเรือนะคะควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะและควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของนุ้ยนะคะและคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของนุ้ยนะคะและเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยค่ะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะคะเข้ามารายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆเป็นยังไงนะคะและอยากให้นุ้ยปักหมุดที่อำเภอไหนจังหวัดไหนเขียนมาบอกได้เลยค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะทุกๆกำลังใจและทุกๆการติดตามค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะเราก็ไปดูกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส จังหวัดสมุทรปราการนะคะอำเภอบางพลีมีฝนช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็นค่ะฝนโปรยนะคะ ประมาณฝนที่วัดได้ก็ หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตรค่ะ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยและกำแพงเพชรค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะอำเภอบางระกำโดยรวมนะคะมีฝนทั้งวันนะคะตกตกหยุดหยุดจริงๆแล้วฝนลากยาวมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะจนถึงช่วงเช้า แต่นุ้ยจะพูดถึงฝนที่ตกในช่วงตอนกลางวันนะคะฝนตกตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงคืนเลยค่ะมีทั้งหนักและเบาสลับกันไปนะคะปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็นก็ สี่จุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะและช่วงหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ สามจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส จังหวัดสุรินทร์นะคะอำเภอรัตนบุรีค่ะ มีฝนตกช่วง สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะฝนหนักเบาสลับกันไปนะคะ ปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ช่วง สิบโมงเช้าถึงเที่ยงก็ ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตรและอีกช่วงหนึ่งก็ช่วงเที่ยงถึง หกโมงเย็นนะคะก็ สามจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะมีฝนตั้งแต่ช่วงเที่ยงถึง หกโมงเย็นนะคะ ตกตกหยุดหยุดนะและฝนหนักช่วง สี่โมงเย็นถึง หกโมงเย็นนะคะปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ช่วงเที่ยงถึง หกโมงเย็นก็ แปดจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ จังหวัดนครราชสีมาโคราชนะคะอำเภอโนนไทยฝนตกหนักและเบาช่วงบ่ายๆนะคะถึง หกโมงเย็นปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ก็ สี่จุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะอำเภอพนมทวนฝนตกหนักเบาสลับกันไปค่ะเวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ก็ สองจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ ตอนนี้เราก็ไปกันที่สุพรรณบุรีนะคะอำเภอเมืองมีฝนช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นค่ะ ปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ สามจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ จังหวัดสระแก้วนะคะอำเภอเมืองมีฝนช่วงเที่ยงยาวไปจนถึงสี่ทุ่มเลยนะคะปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ในช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็นก็ สี่จุดเจ็ด มิลลิเมตรและช่วงหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะคะวัดได้ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ จังหวัดชุมพรนะคะอำเภอปะทิวค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะคุณอนันต์มีเมฆมากนะคะครึ้มทั้งวันเลยนะคะวันนี้มีฝนปรอยๆค่ะช่วงเที่ยงถึงห้าโมงเย็นปริมาณฝนที่วัดได้ก็ไม่ได้มากอะไรนะคะ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอปากพนังฝนโปรยเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงนะคะปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไปนะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ จบพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะพบกับนุ้ยได้ใหม่ ในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย